สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2565 นะครับ โดยข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเราจะมาเริ่มกันที่ข่าวการซื้อขายนักเตะของทีมจิ้งจอกสยามกันนะครับ โดยข่าวแรกครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการให้ความสนใจทางด้านของมิดฟิลด์วัย 28 ปี นั่นก็คือทางด้านของเบนจามินบอริกูนะครับ โดยบอริกูครับเป็นนักเตะของทางด้านสโมสรแรนในศึกลีกเอิงของฝรั่งเศส ซึ่งเคยลงเล่นให้กับทีมในการพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยเจ้าตัวครับทำประตูได้ด้วยนะฮะในแมตช์ที่แรนเปิดบ้านนำเราไปก่อน1-0 ก่อนที่เวสลีย์โฟฟาน่าครับจะมาตามตีเสมอ แล้วก็พาเลสเตอร์ซิตี้ทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จครับ โดยเบนจามินบอริกูครับได้รับความสนใจจากทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะฮะแล้วก็มีข่าวโดยตลอด และก็มีการคาดกันว่าครับในเร็ววันนี้จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรสตาร์เดอแรนพิจารณาครับโดยเบนจามินบอริกูครับลงเล่นให้กับสโมสรแรนเป็นตัวหลักตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาทำไปได้ทั้งหมด 12 ประตูกับ 16 แอสซิสต์ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับโดยสัญญาของบอริกูจะเหลือกับทางด้านสโมสรสตาร์เดอแรนเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น นั่นทำให้ค่าตัวของเจ้าตัวจะอยู่ที่ประมาณแค่ไม่เกิน 8 ล้านปอนด์ครับและก็เป็นราคาที่เลสเตอร์ซิตี้สามารถซื้อนักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้ครับ โดยตำแหน่งของบริกูที่ลงเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาครับแท้ที่จริงแล้วเจ้าตัวเป็นตำแหน่งในตำแหน่งกองกลางตัวกลางนะฮะแต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับในบทบาทของเขาได้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกและก็ตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาซะมากกว่านะครับและทำให้โรเจอร์อาจจะมองว่าบริกูจะมาทำผลงานให้กับทีมของเขาได้ในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นฝั่งขวานะครับก็ต้องรอติดตามกันนะว่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการคว้าเบนจามินบริกูมาร่วมทีมหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะจากข่าวล่าสุดคาดกันว่าเลสเตอร์ของเราจะเริ่มพิจารณาการยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรสตาร์เดอแรนพิจารณาในช่วงเร็ววันนี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวการที่ความสนใจชาวเดกิเตแรนะครับจากความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับทางด้านของผู้จัดการทีมอย่างคาร์ล ฮอสเกนนะครับก็เดี๋ยวมากล่าวได้ว่าเขายอมรับว่าอาจจะเสียชาวเดกิเตแรไปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจากที่ก่อนหน้านี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราได้ความสนใจในนักเตะรายนี้มาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม และก็มีการคาดกันว่าจะยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรคลับบรูซพิจารณา จากสถานการณ์ล่าสุดนะครับทางด้านสโมสรเอซีมิลานก็ได้ออกมาแสดงความสนใจในนักเตะรายนี้ และก็เป็นการยื่นข้อเสนอประมาณ 35 ล้านยูโรให้กับสโมสรคลับบรูซพิจารณา แต่ถึงอย่างไรครับจากรายงานล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราก็มีการคาดกันว่าจะยื่นข้อเสนอมากกว่า 35 ล้านยูโรให้สโมสรคลับบรูซพิจารณาเช่นกันนะครับ ซึ่งทางด้านของคาร์ล ฮอปเกนครับก็ได้ยอมรับว่าอาจจะต้องเสียนักเตะรายนี้ไปในช่วงซัมเมอร์แม้ว่าเขาเองจะอยากเก็บนักเตะรายนี้ไว้นะครับแต่จากการที่สโมสรต้องการงบประมาณกลับมาสู่ทีมและก็อาจจะทำให้เจ้าตัวเองต้องตัดสินใจขายนักเตะรายนี้ออกไปนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจากสถานการณ์ตรงนี้เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะได้เปรียบหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้ครับสื่อเขาก็ได้ยกให้เลสเตอร์เป็นตัวเต็งที่จะคว้าชาวเดเกเตแรไปร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับต้องรอติดตามนะครับว่าปีกดาวรุ่งชาวเบลเยียมจะสามารถย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ของเราได้หรือไม่เพราะต้องแข่งขันกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างเอซีมิลานนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับกระแสทบชิ่งนะครับของทางด้านการซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จากการที่ก่อนหน้านี้ครับเลสเตอร์ของเราได้ความสนใจเจมส์การ์เนอร์นะครับดาวเตะวัย 21 ปีตัวยืมของสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับซึ่งเจมส์การ์เนอร์ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับพานอตติงแฮมฟอเรสต์เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้เป็นผลสำเร็จครับ แต่จากสถานการณ์ล่าสุดนะครับสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ประกาศยืนยันยืมตัวดีนแฮนเดอร์สันครับผู้รักษาประตูตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็อาจจะทำให้สถานการณ์การย้ายทีมของเจมส์การ์เนอร์ไปสู่ทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบยืมตัวอีกครั้งนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับว่ากฎของพรีเมียร์ลีกครับจะตั้งกฎว่าสโมสรหนึ่งสามารถยืมตัวนักเตะจากอีกสโมสรหนึ่งได้เพียง1คนเท่านั้นต่อ1ฤดูกาลนั่นทำให้สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่สามารถที่จะยืมเจมส์การ์เนอร์มาใช้งานได้อีกแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหากสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์จะคว้านักเตะอย่างเจมส์การ์เนอร์มาร่วมทีมได้อีกครั้งเขาจะต้องยื่นข้อเสนอซื้อนักเตะรายนี้เป็นการถาวรนะครับและทำให้เลสเตอร์ของเรามีโอกาสที่จะกลับไปคว้าเจมส์การ์เนอร์มาร่วมทีมได้อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ฮะแต่ถึงอย่างไรครับจากการรายงานนะครับว่าเอริกเทนฮากต้องการจะประเมินนักเตะรายนี้อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ว่าเขาเองดีพอจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่ครับและก็อาจจะทำให้เลสเตอร์ของเราจะต้องรอจนถึงช่วงก่อนเปิด ฤดูกาลก็เป็นได้ครับก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของเจมส์การ์เนอร์นะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวเองก็ไม่สามารถกลับไปร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบยืมตัวได้อีกแล้วนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไปคว้าดีนแฮนเดอร์สัน ปล่อยแฮนเดอร์สันให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับต้องรอติดตามกันนะครับว่านักเตะที่เราต้องการจะมาร่วมทีมเราได้หรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการปล่อยนักเตะดาวรุ่งภายในทีมออกไปอีกหนึ่งคนครับ จากรายงานล่าสุดนะครับนั่นก็คือเลสเตอร์ของเราได้ตัดสินใจปล่อยไทริเชตออกจากสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเจ้าตัวครับได้ลงเล่นแบบยืมตัวกับสโมสรวอร์ซอในศึกลีกทูของอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับโดยลงเล่นไปทั้งหมด 46 เกมทำได้ 2 ประตูครับแต่ถึงอย่างไรครับจากผลงานของเจ้าตัวก็ไม่สามารถทำให้เบรนแดน ร็อดเจอร์ตัดสินใจเรียกเข้ามาร่วมทีมชุดใหญ่นะครับโดยไทริเชตครับเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ 5 ปีจากลีกสกอตแลนด์นะครับและก็ไม่สามารถทำผลงานได้ดีจนสามารถขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่จนฤดูกาลล่าสุดครับได้ปล่อยยืมให้กับวอร์ซอ ถึงอย่างไรครับจากตรงนี้ครับสโมสรสวินดอนทาวน์ครับได้ความสนใจแล้วก็เซ็นสัญญาคว้าธนาธริเชตไปร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญา 2 ปีนะครับนั่นจะให้เจ้าตัวครับจะย้ายออกจากที่ King Power Stadium นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้และไปร่วมทีมกับสวินดอนทาวน์ในลีกทูของอังกฤษครับ โดยทางด้านของทาริเชตครับหลังจากออกสโมสรไปก็ได้กล่าวขอบคุณสโมสร lcfc หรือว่า Leicester City ของพวกเรานะครับว่าได้ให้โอกาสในการขึ้นมาลงเล่นในกับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่สามารถขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆสำหรับการได้ร่วมทีมที่ใหญ่ระดับหนึ่งของประเทศนะครับ ส่วนการย้ายไปร่วมทีมสวินดอนทาวน์ครับเจ้าตัวก็ได้กล่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นครับและก็บอกว่าสโมสรนี้จะเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมและก็เจ้าตัวเองก็จะสามารถลงเล่นได้ด้วยในช่วงฤดูกาลต่อไปครับก็ขอให้ไทริเชตประสบความสำเร็จในการลงเล่นให้กับสวินดอนทาวน์ในอนาคตนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการเริ่มที่จะกลับมาเข้าสู่ฐานฝึกซ้อมในซีเกรฟของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับโดยนักเตะส่วนแรกครับก็เป็นนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นให้กับเกมทีมชาตินะครับนำโดยทางด้านวิเฟตเอ็นดีดีครับซึ่งเพิ่งหายจากการบาดเจ็บและตอนนี้ก็กำลังรักษาตัวอยู่นะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะได้รับบาดเจ็บเมื่อช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการเข้าปะทะแบบ 50-50 ในเกมที่พบกับสตาร์เดลแรนจนได้รับบาดเจ็บในช่วงท้ายฤดูกาลหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมครับแต่จากรายงานล่าสุดนะครับทางด้านวิเฟตเอ็นดีดีครับพร้อมที่จะกลับมาฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นแล้วนะครับโดยเจ้าตัวครับได้เช็คอินที่ศูนย์ฝึกซีเกรฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็คาดกันว่าครับในวันที่ 27 มิถุนายนซึ่งเป็นวันแรกที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้จะเรียกนักเตะเข้ามาสู่ศูนย์ฝึกซ้อมก็จะมีวิเฟตเอ็นดีดีเข้ามาด้วยครับส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายครับที่พลาดการลงเล่นในศึกฟุตบอลเนชั่นลีกให้กับทีมชาติอังกฤษนั่นก็คือเจมส์แมดดิสันครับโดยแมดดิสันครับได้ไปฝึกซ้อมส่วนตัวกับทางด้านของจอร์แดนแฮนเดอร์สันและก็ทางด้านอริกออกเลชแชมเบอร์เรนที่ประเทศโปรตุเกสนะครับซึ่ง3คนนี้ครับหลุดจากทีมชาติอังกฤษและก็มีการคาดกันว่าครับจะกลับมาฝึกซ้อมในวันที่ 27 มิถุนายนครับส่วนนักเตะรายอื่นครับที่ไม่ติดทีมชาติก็ล้วนที่จะกลับมาทั้งหมดครับทั้งเคนนันดูบรีฮอร์ครับก็จะนำทัพมาด้วยครับรวมไปถึงไรอันเบอร์ทานริคาโดเปร่าครับก็จะเพิ่งหายจากการบาดเจ็บก็จะกลับเข้ามาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งครับ โดยทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับจะลงทำการแข่งขันในศึกปรีซีซั่นลีกเป็นนัดแรกนั่นก็คือในช่วงวันที่ 9 กรกฎาคมครับโดยจะเล่นแบบปิดนะครับ กับสโมสรนัทเคาน์ตี้ครับที่ศูนย์ฝึกซิเกรฟนะฮะก็ต้องรอติดตามกันนะว่าสถานการณ์ต่อจากนี้ไปสโมสรของเราจะแข็งแกร่งขึ้นหรือไม่ครับโดยพวกนักเตะที่ติดทีมชาติครับก็จะมาสมทบหลังจากนั้นอีก1สัปดาห์นะครับเพราะว่าการได้ลงเล่นในศึกทีมชาติเนี่ยทำให้นักเตะหลายคนอาจจะเหนื่อยล้านะครับโรเจอร์เองก็เล็งเห็นความสำคัญในด้านการบาดเจ็บของนักเตะก็ให้พักมากกว่าคนอื่นหน่อยนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับโอกาสที่นักเตะเลสเตอร์ซิตี้จะกลับไปติดทีมชาตินะครับทั้งเจมส์แมดดิสันกับเวสลีย์โฟฟาน่าฮาวิบาร์และก็เจมส์จัสตินฮะ จากการรายงานล่าสุดนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎในการส่งรายชื่อนักเตะนะครับในการลงเล่นศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ครับโดยที่ก่อนหน้านี้ครับในช่วงปี 2018 ครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ประเทศรัสเซีย ฟีฟ่าได้กำหนดให้มีการส่งรายชื่อได้เพียงแค่ 23 คนเท่านั้นนั่นทำให้โอกาสติดทีมชาติอังกฤษของนักเตะหลายคนนั้นหมดไป แต่ถึงตรงนี้ครับจากการรายงานล่าสุดครับฟีฟ่าได้กำหนดแล้วว่า ทีมต่างๆสามารถส่งนักเตะได้ทั้งหมด 26 คนเลยนะครับนั่นทำให้โอกาสของเจมส์แมดดิสันเพิ่มมากขึ้นแต่ในการแข่งขันแต่ละแมตช์ครับทีมชาติต่างๆจะส่งนักเตะลงเล่นได้เพียงแค่ 23 คนเท่านั้นโดยนักเตะทุกคนครับจะสามารถมีชื่อลงเป็นตัวสำรองได้นะครับโดยอีก 3 คนครับจะต้องนั่งดูเพื่อนบนอัฒจันทร์นี่เป็นการรายงานล่าสุดของฟีฟ่าครับและก็ทำให้โอกาสของเจมส์แมดดิสันนะครับเวลลี่โฟฟาน่าและก็ทางด้านฮาบิบานรวมไปถึงทางด้านของเจมส์จัสตินจะกลับมามีโอกาสติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งครับหากพวกเขาเองสามารถทำผลงานได้ดีในช่วงเปิดฤดูกาลของศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงเดือนแรกนะครับโดยโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติหรือว่าฟีฟ่าเดย์จะมีอีกครั้งในช่วงกลางเดือนกันยายนนั่นทำให้โอกาสทั้งเจมส์แมดดิสันเวสลีย์โฟฟาน่าก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ต้องรอติดตามกันนะครับจากการประกาศขยายจำนวนตัวผู้เล่นจะทำให้โอกาสของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้มากขึ้นหรือไม่นั่นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางด้านแกเรธ เซาเกตนะครับว่าจะต้องการนักเตะจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าฮะ ก็ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเจมส์จัสติน โดยเจมส์จัสตินครับได้ออกมากล่าวด้วยว่าเขาจะ ล็อกตำแหน่งแล้วในช่วงฤดูกาลหน้าครับ โดยที่ก่อนหน้านี้ครับเจมส์จัสตินทำผลงานได้ดีกับเลสเตอร์ซิตี้ครับแม้ว่าเจ้าตัวเองจะสลับไปมาในตำแหน่งทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาครับจะทำให้เจ้าตัวประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งและถูกเรียกตัวทีมชาติอังกฤษไปหนึ่งนัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จากการรายงานล่าสุดครับเจมส์จัสตินได้กล่าวว่าเขาเองต้องการที่จะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นประจำเพื่อการพัฒนาและก็การต่อยอดไปสู่ทีมชาติอังกฤษอีกครั้งในอนาคตครับโดยสถานการณ์ภายในทีมก็มีฟูลแบ็กมากมายครับที่เจ้าตัวได้ลงเล่นด้วยและยกว่าเป็นแบบอย่างและการเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะทิโมธี กาสตานริคาโดเปร่าลุคโทมัสรวมไปถึงไรอันเบอร์ทานครับที่เป็นแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวาอาชีพและได้เจมส์จัสตินครับเรียนรู้จากนักเตะเหล่านี้ซะเป็นส่วนใหญ่และเขากล่าวว่าครับฤดูกาลหน้าเขาจะกลับมาแข็งแกร่งแล้วก็เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อเป็นการลงเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้และก็ทีมชาติอังกฤษในอนาคตครับอันนี้ก็เป็นการออกมากล่าวสำหรับเจมส์จัสตินครับว่าต้องการที่จะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายมากขึ้นนะครับและพัฒนาตัวเองไปสู่การประสบความสำเร็จในอนาคตครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองเนี่ยได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ